ข้าวผัดผสมกับพะแนงหมูดูว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างเรามาดูกันซิว่าพริกพะแนงเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรกันบ้างนะครับค่อนข้างจะเยอะหน่อยเพราะว่ามันมีเอกลักษณ์ของมันคือยี่หร่ากับลูกเม็ดผักชีนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มกันที่อันดับแรกนะครับมีกระเทียมครับ แล้วก็หอมแดงนะครับมีมะกรูดนะครับ มีข่า มีพริกแดงพริกแห้งแดงนะครับ มีเม็ดผักชี มีเม็ดยี่หร่านะครับแล้วมีตะไคร้แล้วก็รากผักชีแล้วอีก2อย่างก็คือกะปิและเกลือครับทั้งหมดนี้เราจะมาโขลกรวมกันนะครับเป็นโขลกน้ำพริกเพื่อที่จะเป็นน้ำพริกขึ้นมาก็เหมือนเดิมเลยครับแต่ว่าก่อนที่จะไปโขลกเราก็ต้องจัดการเม็ดผักชีแล้วก็ยี่หร่านะครับเราก็ต้องไปคั่วก่อนที่จะมาทำนะครับหลังจากที่ทำเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็พร้อมที่จะมาตำครับ อันดับแรกเลยครับพริกแห้งที่แช่น้ำเรียบร้อยแล้วก็ลงไปก่อนเลยครับตำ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 ให้ละเอียดเรียบร้อยนะครับจนได้ที่เรียบร้อยแล้วเราก็เติมตะไคร้ครับตะไคร้ซอยแล้วก็ข่าซอยนะครับเติมลงไปอีกแล้วก็ตำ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 เรียบร้อยแล้วตามด้วยหอมแดงแล้วก็กระเทียมครับหอมแดงกระเทียมตำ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 ไปเรื่อยๆนะครับต่อจากนั้นตามด้วยผิวมะกรูดครับผิวมะกรูดแล้วก็รากผักชีถ้ามันชิ้นใหญ่ไปก็จัดการสับสับสับให้มันเล็กลงอีกหน่อยมันก็จะได้ตำง่ายขึ้นมันจะได้ละเอียดง่ายขึ้นนะครับหลังจากนั้นเม็ดผักชีแล้วก็ยี่หร่าที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วก็จัดการรวมลงไปเลยครับตบท้ายด้วยอีก2อย่างก็คือเกลือแล้วก็กะปิครับ จัดการทำให้เรียบร้อยเมื่อจัดการเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้น้ำพริกขึ้นมานะครับ น้ำพริกที่ตำออกมาแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับเรามาดูองค์ประกอบอื่นๆที่จะทำพะแนงกันต่อไปนะครับอันดับแรกเลยก็คือเนื้อหมูครับเราใช้เนื้อหมูซอยนะครับใช้ประมาณสัก2ขีดครึ่งก็น่าจะพอดีนะครับส่วนที่2ก็คือข้าวสวยครับข้าวสวยที่หุงเรียบร้อยแล้วหุงให้เป็นเม็ดสักหน่อยนึงนะครับมันจะได้แข็งๆแล้วเวลาเราผัดมันก็จะได้อร่อยแล้วก็นุ่มขึ้นมานะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือตัว น้ำกะทิครับน้ำกะทิก็ซื้อพวกน้ำกะทิกล่องสำเร็จรูปได้เลยนะครับตอนนี้ของทุกอย่างก็ครบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มกันเลยครับตั้งเตาให้ร้อนก่อนเป็นอันดับแรกครับผม โอเคนะครับตอนนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเคี่ยวตัวกะทิก่อนเลยนะครับเคี่ยวด้วยไฟที่ไม่ต้องแรงจัดมากนะครับเดี๋ยวพอกะทิเริ่มเดือดนะครับเราก็จะใส่พริกเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าในระหว่างที่ผัดนะครับเรารู้สึกว่าพริกมันข้นเกินไปเราก็เติมน้ำกะทิเพิ่มเข้าไปอีกสักหน่อยได้นะครับ ผมชิมดูแล้วนะครับรู้สึกว่ามันเค็มไปนิดนึงผมก็เลยจัดการเติมน้ำตาลปี๊บเข้าไปนิดนึงเพื่อตัดความเค็มนะครับแล้วก็หวังว่ามันจะช่วยให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นมาอีกหน่อยนะครับตอนนี้เมื่อน้ำพริกมันเริ่มเดือดแล้วผมก็จะใส่หมูตามเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้ใช้ไฟแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นพอหมูลงไปก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงเพื่อทำให้หมูสุกนะครับตอนนี้เมื่อหมูสุกดีเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะแยกหมูแล้วก็น้ำพะแนงส่วนหนึ่งนะครับออกมาก่อนแล้วเหลือไว้ในกระทะสักนิดนึงเพื่อที่จะผัดข้าวนะครับไม่อยากให้มีน้ำพะแนงเยอะเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวข้าวมันจะแฉะนะครับ เราก็จัดการผัดข้าวนะครับจนข้าวรู้สึกว่าไม่แฉะเกินไปแล้วนะครับเริ่มแห้งแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับข้าวเราก็เตรียมจัดจานกันได้เลยครับ เสร็จแล้วก็จัดการราดหน้าด้วยเนื้อหมูที่ผัดพะแนงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็เอาใบมะกรูดซอยโรยหน้าไว้สักหน่อยนะครับแล้วเราก็สามารถมีเครื่องเคียงเล็กน้อยนะครับอยู่ด้านข้างและสุดท้ายก็ประดับพริกไว้สัก1ช่อนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูวันนี้ข้าวผัดพะแนงหมูครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพดีกันทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ